จ้าจ้า
میگه چنده؟ 500.
บาท
No.
โอ้ย
اینجا room
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีคุณแม่ FC หนึ่งท่านฝากยามาให้
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้ว เบลอะเดินทางออกมาจากบ้านตั้งแต่4ทุ่มเนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา5ทุ่มเนาะกว่าเราจะขับรถออกมาจากบ้านถึงถนนใหญ่ใกล้ๆสนามบินก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะนี่ขนาดมาทางลัดแล้วนะนี่ถ้าไปตามถนนใหญ่ก็คงจะรถติดมากๆเลยคงใช้เวลานานเลย นี่ก็เผื่อเวลาไปเยอะมากเลยนะทุกคนเรารอรับของก็ประมาณตีสองเกือบตีสามเนาะเพราะว่าเราออกมาเร็วเพราะว่าบ้านเบลค่อนข้างไกลแล้วก็มืดด้วยมันก็เปลี่ยวทางเปลี่ยวเนาะมาเร็วจะดีกว่าทุกคนนอนในรถก็ไม่เป็นไรไปนั่งเล่นนอนเล่นรอที่สนามบินก็ยังโอเคพอบ้านรับของเสร็จอะไรเสร็จก็เกือบตีสามครึ่งพอตีสามครึ่งอ่ะทุกคนเราก็เดินทางต่อมาถึงเช้าเราก็ขับเข้าเส้นทางที่จะไปจังหวัด Esfahan นะทุกคนเส้นทางที่จะไปจังหวัด Esfahan อะเบลแอบเห็นทำไมบ้านมันมีแต่ว่าเป็นเหมือนเขาทำมาจากหินอะทุกคนเหมือนที่ทุกคนเห็นในคลิปที่คนสร้างบ้านที่อยู่ในภูเขาในหินเบลก็เลยถามพ่อบ้านว่าทำไมแถวเนี่ยมันถึงเป็นแบบนี้เมื่อก่อนมันมีคนอยู่นะทุกคนมันก็จะมีบ้านเป็นหินอย่างนี้แหละแต่ทุกวันนี้ไม่มีคนอยู่แล้วก็ขับรถตั้งแต่เช้าจนมาถึงจังหวัด Esfahan ก็ประมาณเที่ยงพอดีนะทุกคนกว่าจะหาห้องพักเจอก็เที่ยงเลย
โอ้ย
اینجا room sleeping. Iran اینجوریه سارا سیستم هتل واسه دیگه.
พ่อบ้านคือภูมิใจนำเสนอห้องพักมากทุกคนเราเช่าห้องพักเป็นห้องเป็นอพาร์ตเมนต์นะก็จะมี1ห้องนอนแล้วก็1ห้องอาบน้ำแล้วก็มี1ห้องน้ำที่ iran เขาจะส่วนมากๆเลยนะทุกคนเขาจะแยกห้องน้ำกับห้องน้ำออกจากกันอาบน้ำก็คืออาบน้ำห้องน้ำคือห้องน้ำมันจะไม่อยู่ด้วยกันก็จะมีบางบ้านที่อยู่ด้วยกันแต่บ้านเบลก็เหมือนกันบ้านเบลก็เขาเวลาที่เขาทำตึกเขาก็จะแยกไว้ห้องน้ำก็คือห้องน้ำห้องอาบน้ำก็คือห้องอาบน้ำเขาก็จะแยกกันไว้แบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนอนกันก่อนทุกคนห้องนอนเนี่ยมี1เตียงใหญ่เนาะแล้วเขาก็จะมีที่นอนให้ด้วยนะทุกคนที่นอนก็เราก็สามารถเอาไปปูนอนพื้นได้คน iran เขาไม่ซีเรียสนะทุกคนนอนพื้นก็ได้นอนเตียงก็ได้เหมือนคนไทยบ้านเราเลยง่ายๆสบายๆนอนเตียงก็ได้มีแต่ผัวเบลนี่แหละนอนบ่ได้ <laughs> ปวดหลังปวดโอ้ยโลกใบนี้บ่มีเตียงตายก่อนหมู่จ้าเนี่ยเขาก็จะมีผ้าห่มให้มีที่นอนให้เราจะไปเจอที่ที่มันดีๆเนี่ย บางครั้งก็เจอที่ไม่ดีนะทุกคนเนี่ยหลังนี้ที่พ่อบ้านจองอ่ะคือโชคดีมากสะอาดสะอ้านผ้าห่มอะไรเงี้ยคือสะอาดมากดูห้องกว้างขวางไหมทุกคนเบลว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยประมาณ80ตารางเมตรได้เนาะแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวให้ด้วยห้องครัวนี่ก็คือเป็นสีขาวงามแห้งตาแต่สันใส่นี่ประมาณ30,000เท่านั้นแหละเรื่องเออเหอ <laughs> สวยมากเลยนะทุกคนห้องครัวเขาก็มีแบบเครื่องครัวให้เราครบครันเลยเครื่องต้มน้ำชงน้ำชาเนี่ยก็มาจับดูก่อนว่ามันเป็นหินอ่อนจริงไหมเพราะว่าจังหวัด Esfahan เป็นขึ้นชื่อนะทุกคนเรื่องหินอ่อนหินอะไรเงี้ยขึ้นชื่อมากที่นี่ก็คือยืนหนึ่งเลยแต่ว่าเปิดดูตู้แล้วไม่มีเครื่องครัวอะไรเลยแต่เราต้องไปหาดูก่อนว่าเขาคงมีเครื่องครัวให้ ครบครันนะทุกคนเวลาที่เราจองเป็นอพาร์ตเมนต์แบบนี้นี่เห็นไหมเจอหม้อแล้วทุกคนเจอหม้อเจอถ่านแล้วกระหมอกกระมังมีเบิดมีหมดจ้ะแต่ว่าจานใส่เข่าบ่เห็นเลยจ้ะต้องไปตามหาใหม่อีกรอบนึงไม่รู้ว่าอยู่ไหน
สากกระเบือยันเรือรบจ้ะ มาถึง Esfahan แล้วนะทุกคนกินข้าวเพิ่งอิ่มเบลไปรับของที่สนามบินมาเบล เอาเสื้อผ้ามาให้น้องอดินด้วยเพราะว่าใกล้จะถึงวันปีใหม่ถ้าเป็นปีใหม่ของประเทศ iran เขาก็จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ใช่ไหมพ่อบ้านก็เลยให้แบบสั่งในออนไลน์ ให้เขาส่งมาจากไทยให้ก็มีคนมาที่ iran พอดีเราก็เลยได้ฝากเขามา แล้วเบลก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะมีคุณแม่ FC หนึ่งท่านฝาก ยามาให้เป็นยาแก้ไอ เอ้าเป็นอะไรลูกเป็นอะไรโอเคโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะโอเคโอเคโอเคมีอันนี้นะขอบคุณค่ะก่อน นายทำดีๆขอบคุณค่ะ เขานายขอบคุณค่ะยังไง ขอบคุณค่ะ นี่ยาแก้ไอของหนูค่ะถ้าหนูไอหนูก็จะได้กินอันนี้มียาแก้ไอด้วยแล้วก็มียาหม่องทาแก้ปวดเมื่อยด้วย แล้วก็มียาสมุนไพรโบราณด้วยนะทุกคนมีฟ้าทลายโจรลางจืดแล้วก็ มะขามป้อม เบลก็ได้มาหลายอันแม่บอกว่า ถุงใหญ่มากที่คุณแม่ FC ส่งมาให้ทั้งฝากให้แม่แล้วก็ฝากให้แม่ย่าฝากให้เบลฝากให้เด็กๆเบลขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ยังรักและคิดถึงและก็เอ็นดูเรามากๆเลยเนาะเบลไม่ได้เอามาทั้งหมดนะทุกคนเพราะว่าน้ำหนักมันไม่พอเขาให้เราแค่ประมาณ10โลเนาะก็มันก็มีของหลายอย่างเบลก็สั่งพวกอันนี้มาหลายอย่างด้วย แต่ว่าก็เอามาอันนี้จะเอามาให้แม่ย่าทาแก้ปวดขาด้วยนี่อันนี้จะปรุงนี่มาให้แม่ย่าทาแก้ปวดขาแล้วก็นี่ชงกินเวลาที่เราไม่สบาย ดูสิทุกคนนี่นี่เห็นไหม มันก็จะมีหลายอย่างมากแบบยาแผนโบราณไทยบ้านเราเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะเบลว่า เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพักผ่อนกันประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตะลอน on tour ว่าจังหวัด Esfahan นี่มีอะไรบ้างนะทุกคน
พาเด็กๆนอนกลางวันเสร็จพอเขาตื่นเราก็พากันแต่งตัวออกมาข้างนอกคือนั่งไม่ติดถ้าเราได้มาเที่ยวคือเราก็จะไปตระเวนดูรอบๆว่ามันมีที่ไหนดีบ้างที่แรกที่เบลจะไปก็คือเป็นจัตุรัสที่ใหญ่มากๆใจกลางเมือง Esfahan แล้วมีร้านค้ามากมายอยู่รอบข้างด้วยนะทุกคน
ตอนนี้เราก็ออกมาจากห้องแล้วนะทุกคนเรามาเดินตลาด อะไรอยู่ตรงนี้
5,000 money.
นะ บรรยากาศอยู่ข้างนอก
จัตุรัสใจกลางเมืองตรงนี้นะทุกคนที่ใหญ่มากๆใน Esfahan ใหญ่มากๆใน iran เลย
มีความกว้าง
512 เมตร แล้วก็มีความยาว 163 เมตร จึงทำให้จัตุรัสสาธารณะตรงนี้ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกเลยนะทุกคน แต่ว่าอันดับ1ก็คือเทียนอั้นเหมือนของประเทศจีนใหญ่เป็นอันดับ1ของ iran ก็คือมีที่ Esfahan นี่แหละทุกคนใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เบลยังไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ไหมคนอื่นน่าจะรู้แต่ว่าเบลเพิ่งรู้เราก็ไม่ได้หาความรู้อะไรมากมายนะทุกคนวันๆเราก็ทำกับข้าวแล้วก็เลี้ยงลูกนี่ก็คือเอาจริงจังเป็นการเป็นงานมากทุกคนจัตุรัสสาธารณะใจกลางเมือง Esfahan เนี่ยได้รับรองจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกว้าวว้าวมากทุกคนว้าวมากเพราะว่าจัตุรัสตรงเนี้ยมีอายุถึง400ปีแล้วทุกคนแล้วก็มีการบูรณะหรือว่า ปรับแต่งให้มันสวยงามมากขึ้นแต่ก็ยังคง ความแบบเป็นเหมือนเดิมที่ปรับแต่งก็คือไม่ใช่แบบพวกอิฐพวกอะไรที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะก็เป็นพวกดอกไม้มีน้ำพุแล้วตรงเนี้ยก็เป็นที่จุดศูนย์รวมของคนที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่คนต่างถิ่นคนต่างชาติจะแวะเวียนมาที่นี่เสมอทุกคนแล้วก็เป็นจุดที่แบบ ที่ทุกคนต้องมาถ้ามาแล้วก็คือจะว้าวมากมันใหญ่มันสวยมากทุกคนถ้าเบลมาหน้าร้อนจะขนาดไหนหน้าร้อนคงจะสวยกว่านี้เพราะว่าหน้าร้อนก็คือจะมีดอกไม้ผลิบานหน้าหนาวก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกวันนี้เขาก็เปิดให้เป็นตลาดแล้วนะทุกคนก็จะมีร้านขายของอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้จะเป็นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ก็คือมีร้าน
อ๋อ
New problem, yeah?
ขายของเป็น
New ชิป
ของ handmade ด้วยซะส่วนใหญ่แล้วก็ของดีของขึ้นชื่อของ Esfahan นะทุกคนก็จะมีพวกหม้อการทำหม้อกำไลภาพวาดที่แกะสลักจากหินแล้วก็มีพวกพรมมีกระโปรงกระเป๋าเนี่ยก็คือจะแก้วหม้อเขาจะตีด้วยมือเลยนะทุกคนก็จะตีด้วยมือ
Before นะ
สีทองแดงแบบนี้จะขึ้นชื่อที่จังหวัด
Lima.
Esfahan มากๆทุกคนแล้วเป็นของโบราณที่คนชอบซื้อเก็บแล้วก็เอามาตั้งโชว์แบบสวยๆแบบดูแล้วมันแบบluxury มากทุกคนสวยงามสวยงามจริงๆถ้าใครได้มาเที่ยวที่นี่หรือว่ามาเดิน ตามถนนตรงนี้นะทุกคนเบลว่ากระเป๋าเงินต้องสั่นละ <laughs> เหมือนเบลน่ะสั่นแต่ว่าสั่นไหมสั่นหลบค่ะสั่นบ่สู่จ้ะเพราะว่าทุกคนมันเป็นการงานฝีมืองาน handmade ดูอย่างนี้สิทำยากมากเลยนะมันไม่ได้ทำง่ายๆนะทุกคนแล้วสินค้าแต่ละอย่างนะเอามันไม่พูดว่าแพงมันไม่ได้มันต้องราคานี้ทุกคนเพราะว่าเขาใช้กว่าจะทำได้แต่ละอันนะมันค่อนข้างใช้เวลานานในการทำเครื่องเงินเครื่องทองกำไลหงกำไลหินมีหมดครกอะไรมีหม้อโม่หม้อหินเนี่ยเอาไปใส่ตำครกตำอะไรก็ว่าไปมีหมดทุกคน accessory ตกแต่งบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยมีแบบเป็นของงานฝีมืออ่ะจะเยอะมากที่นี่ที่ตลาดตรงนี้นะถ้าให้เบลเดินอ้อมไปทั้งหมดเนี่ย
Bye เนี่ย bye อันนี้จากกระเป๋ามาเลย
512 เมตรเนี่ย เบลจะเดินหมดไหมทุกคนเบลว่าเบลเดินไม่หมดหรอกตัวเราเองน่ะเดินหมดนะแต่ว่าเพื่อนเราที่ไปด้วยกันเนี่ยจะเดินไหวหรือเปล่า
อุ้ยอิน every The lady before. این دیدم دیگه این.
قرمز. Gas.
ها
Gas.
گش.
40.
هم؟
مثل This is original Iran.
ชาเด
میگه چنده؟ 500.
บาท
No. 300, 400.
400 یکی.
یکی. Yeah, 400 baht. This is original.
ลีวัน
You speak how much?
อืม
Liva? 224.
ตลาดก็คือกว้างใหญ่ไพศาลมากเดินยังไงก็ไม่หมดหรอกทุกคนมันเยอะมากๆดูดิ รอบข้างเนี่ยที่ทำเขาเป็นตึกเป็นตึกไว้ก็คือมีแต่ร้านค้าร้านขายของมากเลยนะทุกคนเดินไปได้สักพักเอ้าไม่สักพักหรอกทุกคนแป๊บหนึ่งเอาหิวอีกแล้วจ้าได้มาเดินมาเจอขนมโรตีแบบสไตล์อิหร่านเราก็ต้องแวะสักหน่อยมีข้าวโพดด้วยต้องชิมบ่ชิมก็พลาดไม่พลาดไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเรามาเยือนกันถึงที่แล้ว
เดี๋ยวที
دو تا کوچیک بده یه بود.
این چیه؟
یا کوچیک بدم یا متوسط؟ آره این چیه؟ باقلوا.
یکی بده
Bisschen باقلوا ایران.
یکی.
Okay. The one باقلوا یا no؟
آره.
از این گوشویل نمی‌دونم با دوغ دارن نه شما بخوری تست کنی.
نه نه، اونا لبنیاتی ها دارن.
با داریم دنبال لبنیاتی بگردی.
بله.
جا. Okay بابا بیا. Okay.
داغه یا نه؟
Okay.
بیا بده ماما. بریم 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 بریم. Okay okay اینا بشین برو بشین برو با عدین بشین.
งบประมาณที่เราใช้ซื้อขนมวันนี้นะทุกคนที่เราใช้มาทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่เราออกจากบ้านเลยก็คือเพิ่งจะได้มาซื้อตอนที่ว่ามาที่สวนสาธารณะตรงนี้แหละข้าวโพดนะทุกคนข้าวโพดอบชีสก็เป็นแก้วเล็กนะ2แก้วแก้วละ40แก้วใหญ่1แก้ว50แล้วก็มีขนมโรตีกรอบแบบสไตล์อิหร่านหวานแบบทะลุทะลวงมากหวานจนแบบอุ้ยน้ำตาลเรียกพี่เลยค่ะเรียกพี่ว่าได้เรียกแม่ได้จ้ะแม่ค่ะก็เรียกงี้เลย <laughs> ชิ้นละ20บาทประมาณนี้ทุกคนต้องดื่มชาคู่กันเท่านั้นนะถึงจะเข้ากันถ้าคุณกินเปล่าๆแบบนี้โอ้ยกินแล้วต้องไปแป้งฟันได้จ้าฟันกับผูไม่ได้ทุกคนน้องอนาก็ชิมไป1กลุ่มแซ่บจ้าเพราะว่ามันหวานหวานมากหวานจริงๆจังๆเลยทุกคนหวานจริง
یه داره اذیت می‌کنه.
อีกนิดนึงอีกนิดนึง นายสินายสิอันน่ะอันน่ะอันน่ะ
มาเดินเล่นแป๊บเดียวมืดซะแล้วทุกคนวันวันหนึ่งมันหมดไปเร็วมากเลยเนาะพรุ่งนี้เบลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบลขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ